สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROTTELLER จะเกิดอะไรขึ้นบ้างโดยการอ่านพลังงานจากไพ่ทาโร่ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วน จากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่ เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองครับ ลืมบอก LINE หมอปองคือ M O R P O N G หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามตัว โอเค โอเคครับ พร้อมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ Three of Pentacles Three of Pentacles Three of Pentacles อ่าคุณอยู่ใน เหมือนกับโหมดของการปรึกษาหารือนะฮะ พูดคุยกับเพื่อนฝูง นะครับ เป็นไปได้ว่าคุณกำลัง ศึกษาอะไรบางอย่าง นะฮะ ศึกษาเรื่องของธุรกิจใหม่ ศึกษาช่องทาง ศึกษาวิชาใหม่ ศึกษา ความสัมพันธ์ นะครับผม ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่า ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ศึกษา การหาความสัมพันธ์ถ้าคุณโสด โหมดนี้คือ study ครับ research นะฮะ กำลัง กำลัง study ทำความเข้าใจสถานการณ์ ทำความเข้าใจตัว คุณเอง ทำความเข้าใจ partner ของคุณนะฮะ อืม พลังงานในอดีตนะครับผม Seven of Pentacles The Chariot Four of Swords พลังงานในอดีต Seven of Pentacles Seven of Pentacles The Chariot Four of Swords ผมเห็น ฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะตัดสินใจและดำเนินความสัมพันธ์ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกำลังหยุด และประเมิน หยุด และประเมินสถานการณ์ประเมินสิ่งต่างๆนะครับ พลังงานเดียวกันกับตัว Three of Pentacles เหมือนกับ อ่า wait a minute ประมาณว่าเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะ ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะเหมือนกับสถานการณ์เนี่ยมันดำเนินดำเนินดำเนินไปมีฝ่ายหนึ่ง กำลังมุ่งหน้าไป มุ่งหน้าไปสู่สถานการณ์นะฮะ มีคนหนึ่งนะฮะอีกคนหนึ่งบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเหมือนเราจะเดินไปผิดทางเหมือนเราจะเดินไป ในทางที่มัน มันดีที่สุดหรือเปล่านะฮะ ผมเข้าใจว่าพลังงานเนี้ย คนที่ทักเนี่ยคือคนนี้ คนที่กำลัง พิจารณาคนที่กำลังทำความเข้าใจสถานการณ์ นะฮะหรือพลังงานอยู่ um, Four of Swords อืม กำลัง เช็ค สิ่งต่างๆในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะคนฝ่ายที่ดำเนินการเนี่ยอาจจะ อมองข้ามบางจุด มองข้ามจุดที่สำคัญผมผม ผมคิดว่ามันเป็นจุดที่สำคัญ อืมกำลังมองข้ามจุดสำคัญในสถานการณ์นี้ด้วยโอ้ ดีแล้วนะฮะใครใครที่ ใครที่เป็นคนคิด เนี่ยใครที่เป็นคน study สถานการณ์นี้เนี่ย ต้องให้เครดิตเลยนะ โอเค โอเคออกมาเลยนะสองใบเยี่ยมมาก Nine of Cups Four of Wands อืม Nine of Cups Four of Wands อืม สถานการณ์ในอดีตเนี่ย พลังงาน มี ส่วนหนึ่งในสถานการณ์ที่พวกคุณอยู่เนี่ย เกี่ยวข้องกับ เรื่องของที่บ้านเกี่ยวข้องกับครอบครัวเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัว ของไม่ตัวคุณก็ partner ของคุณนะครับ ที่พลังงานที่กระทำเข้ามา Nine of Cups เป็น ลักษณะที่ คุณให้ความสำคัญกับครอบครัว เอ่อมากกว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณหมายถึงพ่อแม่หรือเอ่อพี่น้องของเราเนาะ มากกว่า คู่ของคุณ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะเป็นตัวคุณอาจจะเป็น partner ของคุณนะฮะ อืม ผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ กับครอบครัวอ่า อืม โอเค ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีครับคือ ไม่ไม่มีอะไรแย่แต่ว่ามันก็อืมอืมมันก็ มันก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรครับอืม คือการที่ดำเนินความสัมพันธ์ไปแล้วจุดจุดหนึ่งคุณหยุดเพื่อพิจารณามันก็ดีนะครับเผื่อว่ามีปัญหาอะไรจะได้แก้ได้ ไม่มีก็เป็นการเหมือนกับ relax นะฮะชิล นะครับ พลังงานในปัจจุบัน Two of Swords Two of Cups ก็มีสอง two นะ Two of Swords Two of Cups Eight Eight of Cups อืม โอเคพวกคุณ พวกคุณในพลังงานในปัจจุบันนะพวกคุณทะเลาะกันพวกคุณรักกันพวกคุณทะเลาะกันพวกคุณรักกันตกลงจะเอายังไงนะครับผมมันเหมือนกับ พวกคุณไม่ไม่ พวกคุณยังต้องศึกษากันอยู่อ่ะพวกคุณ อยู่ในโหมดของการศึกษากันอยู่ปะ คือ เหมือนกับ เดี๋ยวรักๆเลิกๆนะครับผมหรือว่ามันเหมือนกับเองานนี้เดี๋ยวทำดีเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำจะเอายังไง นะฮะไม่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 ได้มีทิศทางที่ชัดเจนนะฮะ อืม เดินหน้าหรือถอยหลังพวกคุณเอาสักทาง เอ่อ Eight of Cups แต่ผมรู้สึกว่าอืม ในสถานการณ์นี้เนี่ย มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยชอบเดินหนีออกไป นะครับผมเหมือนกับ give up too soon เหมือนพอมีปัญหาปุ๊บฉันไป อืม clarify ตัว Eight of Cups แน่นอนครับผม Eight of Cups นะฮะ ใคร แล้วทำไมถึงต้องออกไป Six of Wands อือฮึ อืม Six of Wands Knight of Pentacles โอเค พอเจอสถานการณ์ที่ไม่มีความคืบหน้า ก็ ก็ไม่เอา นะฮะก็ที่เดินทิ้งมาเลยเหรอ สุดยอดนะ ถ้าอย่างนั้น Nine of Pentacles Nine of Pentacles Six of Wands อืม เหมือน give up too soon ใครใครคุณหรือ partner ของคุณเนี่ยนะ คือเหมือนกับยอมแพ้ง่ายเกินไป มีปัญหานิดหน่อยเลิกไม่ทำไม่เอาอะไรเงี้ย อืม พลังงานในอนาคตนะครับผม Six of Wands อืมมาโผล่นี้ด้วย พลังงานในปัจจุบันไปโผล่ในอนาคตนะครับผม Six of Wands The World Six of Cups ว้าว ในสถานการณ์ในอนาคตนะครับ เอ่อ จะมีการ จะมีการติดต่อเข้ามานะฮะจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เขามีความมุ่งมั่นมีความมั่นใจนะครับผม Six of Wands The World Six of Cups นะฮะ มีสถานการณ์บางอย่างที่จะเสร็จสิ้นหรือจบสิ้นนะฮะในอนาคตนะครับ The World Six of Cups Six of Wands อือฮึมันเหมือนเป็นเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนผ่านนะฮะ มันเหมือนเปลี่ยนผ่านความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ยผมมองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่นะครับ ถ้าถ้าเป็นความเป็นความสัมพันธ์กับคนเดิมก็จะต้องเหมือนกับเหมือนปรับปรุงตัวใหม่ เหมือนกับเหมือนกับกลายเป็นคนใหม่เลย ไม่ใช่เป็นคนเดิมนะครับ อืม พูดเรื่องงานนิดนึง คือถ้าเป็นงานงานโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่จะเป็นโปรเจกต์ที่ แตกต่างจากโปรเจกต์ที่คุณเคยทำมานะครับผม และแต่ว่าอยู่ในบริษัทเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับในเรื่องของการงาน Three of Swords มันตามมาหรือเปล่าเนี่ย Nine of Wands อ๋อไม่ Three of Swords Nine of Wands โอเค อือฮึพลังงานในอนาคตนะครับผม Clarify ได้ Three of Swords Nine of Wands มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประสบการณ์ แล้วคุณจะต้องระแวดระวัง แต่คุณไม่ชอบมันเลย ไอ้สถานการณ์แบบนี้นะครับผม คุณไม่ชอบมันอย่างยิ่ง อ่า Three of Swords คุณไม่เอาไม่ชอบ ไม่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  อืม คุณบอกอย่างนั้น อือฮึอืม โอเคครับผมก็คุณต้องให้เวลานะฮะ ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นความสัมพันธ์เข้าๆออกๆนะครับผม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวรักกัน เดี๋ยวเลิกกัน เดี๋ยวทะเลาะกันนะครับ ในยังต้องใช้เวลาศึกษากันอยู่นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย การงานโปรเจกต์เนี่ยผมว่ามันไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับผม แล้วก็มันเป็นรู้เป็นมันเหมือนกับมัน มันเป็นส่วนที่คุณจะต้องกลับไปศึกษาให้มากกว่านี้ครับอืม Three of Pentacles อาจจะพูดคุยกับคนที่เขามีประสบการณ์หรือว่า เอ่อ ลองลองศึกษามันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคแล้วนั่นก็คือพลังงานที่ผมอ่านได้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์